ดินแดนพาสองสาวมาซื้อต้นไม้แดดแรงจริงอย่างที่เขาบอกก้านขวัญทำให้หญิงสาวซื้อไป หยิบของมาโบกตัวเองไปมาแต่ก้านแก้วสนุกกับการเลือกซื้อดอกไม้ต้นนั้นต้นนี้ พี่แดนมังกรคาบแก้วก็ดีนะคะทำซุ้มใกล้ประตูรั้ว พวงแสนดีกว่าไหมเป็นรั้วได้ด้วยแปลกไม่เหมือนใคร ได้ค่ะเอามาทั้งหมดเลย ขวัญ ชายหนุ่มส่งเสียงเรียกเมื่อก้านแก้วเดินไปดูกระถางหญิงสาวจึงรีบวิ่งมาหาแต่ชายหนุ่มชี้ไปที่ถุงดอกไม้ ช่วยขนไปไว้ที่รถหน่อยสิบถุงนั่นน่ะพี่จ่ายเงินแล้วเลือกเอาที่เบาๆนะอันที่หนักพี่ถือเอง ชายหนุ่มบอกทำให้ก้านขวัญตาโต ขวัญเนี่ยนะ ใช่สิคุณตาเจ้าของร้านแก่ขนาดนั้นใครจะกล้าใช้ให้แกขนไหวใช่ไหม ไหวสิคะ ก้านขวัญยิ้มรับเพราะอยากให้เขาเห็นว่าเธอเป็นสาวขาลุยทำทุกอย่างอย่างที่พวกผู้ชายทำกันได้หมดจึงต้องกัดฟันทนขนต้นไม้ไปวางในกระโปรงรถด้านหลัง นั่นขวัญล่ะคะ ก้านแก้วถือกระถางออกมาเห็นน้องสาวขนต้นไม้ขึ้นรถมือเป็นระวิงก็แปลกใจ ใช่วันนี้ดีนะมีแรงงานขยันเชียว ดินแดนกระตุกยิ้มให้ หวังว่าก้านขวัญจะหมดสนุกกับเกมแย่งชิงของตัวเองสักที เมื่อเลือกต้นไม้เสร็จเขากับก้านแก้วก็ลงมือปลูกต้นไม้จัดหินหน้าบ้านแล้วใช้ก้านขวัญขุดหลุมปลูกต้นไม้ไปหลายหลุม ไหวใช่ไหมขวัญ ไหวสิคะแค่นี้เองอยู่บ้านขวัญก็ทำบ่อยๆดีเลยจ้ะแหมถ้ามีวันหยุดต่อกันแบบนี้เราจัดสวนเสร็จเร็วแน่เดี๋ยวพี่ไปขุดปลูกตรงนั้นก่อนแก้วไปรดน้ำก็พอจ้ะไม่ต้องขุดหรอกเดี๋ยวลูกกระเทือน พี่แก้วท้องเหรอคะ ก้านขวัญหน้าเสียก้านแก้วจึงส่ายหน้าดิก พี่แดนเขาพูดเล่นจ้ะพี่ไม่ได้ท้องหรอก ก็เผื่อว่าเจ้าตัวเล็กจะมาเกิดแล้วไงจ๊ะก็แก้วบอกพี่เองว่ารอบเดือนหายไปตั้งหลายวันเพื่อความปลอดภัยของหลานขวัญเขาทำได้อยู่แล้วจริงไหมขวัญ ได้สิคะไม่ต้องห่วงหรอก ก้านขวัญเจ็บใจแรงมีเท่าไหร่กระแทกลงมาบนดินจนปวดเมื่อยไปหมด แถมตอนกลับดินแดนยังฝากเธอมากับลุงสามล้อถีบข้างบ้านที่จะผ่านทางไปบ้านเธอพอดี หญิงสาวนั่งทุบขาตัวเองอย่างเจ็บใจตั้งแต่เกิดมาเธอไม่เคยต้องเหนื่อยจนแทบขาดใจแบบนี้เลย ถ้าไม่เพราะอยากเอาชนะพี่สองคนแล้วก็ฉันไม่ทนหรอก แต่รู้ไหมว่าเกมยิ่งยากมันก็ยิ่งท้าทาย หญิงสาวเข็นเขี้ยวพอดีกับที่โทรศัพท์ดังขึ้นเป็นสายจากเมธินีแม่ของเธอ หวัดดีค่ะแม่ เมื่อไหร่จะกลับคะเราหรือว่าติดใจครอบครัวของพ่อแกคะแล้ว เปล่าหรอกค่ะ แค่ขวัญกำลังสนุกอยู่ อีกตั้งนานนี่คะกว่าจะเปิดเทอม แล้วแม่ล่ะ บอกว่าจะมาเมืองไทยตกลงจะมาหรือเปล่า ขาแม่ยังเจ็บๆอยู่ แต่ก็พอช่วยเหลือตัวเองได้ เอาไว้ดีกว่านี้จะกลับ โห แล้วลุงเดวิดดูแลแม่ดีหรือเปล่า จะไปหวังอะไรกับคนอย่างนั้น แม่จ้างพยาบาลพิเศษ ดีแล้วค่ะแม่ หนูก็ไม่ไว้ใจลุงเดวิดหรอก แต่มันน่าเจ็บใจ ที่ฉันออกไปไล่ตามจับมันกับนางผู้หญิงคนอื่นๆไม่ได้ ป่านนี้คงสนุกเปรมปรี พูดแล้วเจ็บใจ ว่าแต่พี่สาวแกเป็นยังไงบ้าง ดีค่ะ ดีทุกอย่าง มีความสุขจนแทบสำลักเลยล่ะ ฝากบอกแก้วด้วยว่าแม่คิดถึง อยากโทรหาแต่กลัวรบกวนเขา ได้ค่ะ เดี๋ยวขวัญบอกให้ แค่นี้นะแม่ ขวัญไปช่วยงานพี่แก้วมาเหนื่อยทั้งวัน การขวัญบอกแล้วชิงวางสายไปก่อน เธอถอนหายใจ ใจหนึ่งก็อยากหนีกลับอเมริกา แต่อีกใจหนึ่งก็อยากพิสูจน์ให้พี่สาวของเธอเห็นว่า ผู้ชายไม่มีใครที่ดีเลิศร้อยเปอร์เซ็นต์ คนอย่างดินแดนก็หลงระเริงไปกับผู้หญิงคนอื่นได้เหมือนกัน เหมือนพ่อแล้วก็เหมือนเดวิด เธอไม่เชื่อหรอกว่าดินแดนจะไม่หวั่นไหวไปกับเธอบ้าง ไม่มีทางที่เขาจะมองข้ามเธอ และที่ทำอยู่ก็เพื่อให้พี่สาวเธอได้ตาสว่าง การแก้วต้องไปประชุมที่จังหวัดระยอง ทำให้หญิงสาวไม่สบายใจนัก หวั่นใจว่าก้านขวัญอาจจะใช้โอกาสนี้ในการเข้าหาสามีของเธอ หญิงสาวเก็บกระเป๋าด้วยสายตาเหม่อลอย ความคิดว้าวุ่นจนหยิบของผิดผิดถูกถูกๆ พอดินแดนออกมาเห็นก็มุ่นคิ้วมอง แก้ว แก้วกางเกงพี่ไปเป็นที่ระลึกด้วยเหรอ คะ หญิงสาวเลิกคิ้วมอง พอเห็นว่าตัวเองหยิบกางเกงในของสามีใส่กระเป๋าไปถึงสองตัวก็สะดุ้ง ยิ้มแหย่รีบเอาออกมาคืนที่เดิม เป็นอะไรเม่อเม่อ กลัวค่ะ กลัวอะไรจ๊ะ เรื่องการเดินทางเหรอ ไม่กลัวหรอกค่ะ การเดินทาง กลัวน้องสาวตัวเองมากกว่า แก้วไม่รู้ว่าขวัญคิดจะทำอะไรอีก บอกตามตรงนะคะ ว่าคงต้องระแวงกันแบบนี้ จนกว่าจะรู้ว่าขวัญต้องการอะไร โธ่ พูดจนพี่ขนลุก อย่าคิดมากนะ เรารู้แล้วว่าขวัญเขาต้องการอะไร เราก็ไม่เดินไปตามเกมของเขาก็สิ้นเรื่อง น้องแก้วน่ะแค่อยากเอาชนะเรา แค่อยากพิสูจน์ให้ใครต่อใครเห็นว่าความคิดของเขาถูก แก้วก็คิดอย่างนั้นละค่ะ ยายขวัญเขาชอบเอาชนะคนอื่นมาตั้งแต่เด็ก แต่เอาชนะเรื่องแบบนี้มันแรงไป แก้วว่านี่มันเกมชีวิตเลยนะคะ ช่างเขาเถอะ อย่าไปสนใจเกมเด็กๆของเขาเลย ปวดหัวไปเปล่าๆ พี่ช่วยจัดกระเป๋าดีกว่า จัดเสร็จจะได้มีเวลาว่างมาทำอย่างอื่น ทำอะไรคะ ยังจะมาถามอีก ดินแดนมองจ้องตาแล้วทำหน้าหื่นเข้าใส่ ปลายนิ้วคีบกางเกงในชายขึ้นมาแล้วถาม เอาไปเป็นที่ระลึกไหม จะได้คิดถึงพี่ มีต้องถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ ไปแค่สามวัน หญิงสาวหัวเราะขึ้น ขำที่ตัวเองเหม่อถึงกับหยิบเอากางเกงในเขามาใส่ในกระเป๋า นี่ถ้าดินแดนไม่เห็นแล้วเธอเปิดกระเป๋าขึ้นมากลางห้อง กับอาจารย์ที่พักด้วยกันคงได้โดนล้อแน่ สามวันเหมือนสามปีเลย เวอร์ไปแล้ว หญิงสาวยื่นมือมาหยิกแก้มเขาซ้ายขวาแรงๆอย่างมันเขี้ยว พอเขาทำตาอ้อนๆแบบนี้ทีไร ต่อให้โกรธเขาแค่ไหนเธอก็หายงอนทุกที ก้านขวัญไม่ได้ทำให้ดินแดนต้องลำบากใจอย่างที่เขากับก้านแก้วกลัว เพราะเธอไม่ได้มากวนใจเขาอีกและไม่ได้ไปที่ไซต์งานด้วย เขารู้มาจากพ่อของเธอว่าก้านขวัญขอไปเที่ยวต่างจังหวัดคนเดียวก่อนกลับอเมริกา เขาจึงรีบรายงานภรรยาเรื่องนี้ทำให้หญิงสาวสบายใจ แก้ว พี่ไปกินข้าวก่อนนะ ไปด้วยกันไหม ตามสบายค่ะพี่เล แก้วลงไปกินข้าวข้างล่างโรงแรมก็ได้ค่ะ ยังทำงานค้างอีกหลายอย่าง หญิงสาวบอกแล้วหันไปง่วนกับการทำงานต่อกว่าจะรู้ตัวก็ปาเข้าไปสองทุ่มแล้วจึงเริ่มหิว หญิงสาวหยิบกระเป๋าสตางค์แล้วลงไปหาอะไรกินข้างล่าง ส่วนเข้ากับสรันที่ลงมาจากลิฟต์เข้าพอดี เอาอาจารย์แก้วไม่ได้ออกไปกับคนอื่นๆเหรอครับ ไม่ค่ะ แก้วว่าจะหาอะไรกินแถวๆนี้ และคณบดีล่ะคะ ผมว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวใกล้ๆโรงแรมนี่แหละ ไปด้วยกันไหมล่ะ เออ ถ้าจะต้องเดินไปอีกไกล คนขับรถมหาวิทยาลัยก็ออกไปกินข้าว มีแค่รถผมที่ว่างนะ คณบดีหนุ่มเสนอขึ้น ก้านแก้วหิวจนแสบท้องจึงยอมตกลง เขานำทางเธอไปขึ้นรถและขับออกไป พอดีกับที่เหล่าคณะอาจารย์ลงจากรถตู้มาเห็นเข้าพอดี วาย ที่อาจารย์แก้วไม่ไปกับพวกเรา อ้างว่างานยุ่งงานยุ่ง มันอย่างนี้เอง นั่นสิ ไปกินข้าวหรือไปกินข้าวต้มรอบดึกกันก็ไม่รู้ ไปกันแค่สองคน น่าเกลียดนะเธอ มาประชุมกันหลายคนขนาดนี้ยังกล้า นี่ถ้าอยู่กันสองคนจะขนาดไหน เพื่อนร่วมห้องกับก้านแก้วบิดปากขึ้น ผู้หญิงโสดๆมีเยอะแยะ ทำไมไม่เอา เสียดายที่สุดเลยค่ะพี่เล อาจารย์แก้วมีอะไรดีนะ ขนาดมีผัว เอ้ย มีสามีแล้วนะ ยังเสน่ห์แรง อย่าไปเอาอย่างเลยน้องหวาน แบบนี้นรกกินหัว ทำอะไรก็ไม่เจริญหรอก ใครว่าพี่เล เจริญขึ้นเจริญขึ้น ตำแหน่งเอ่ย เงินเดือนเอ่ย งานวิจัยเอ่ย โอ๊ยปีทองของอาจารย์แก้วเขาล่ะ สาวๆเมาส์กันสนุกปาก ทำให้ก้านขวัญค่อยๆกดปิดบันทึกเสียงแล้วยิ้มพอใจ ไม่เสียแรงที่ตามพี่สาวมาถึงนี่ ได้อะไรเด็ดๆเยอะเลย หญิงสาวขับรถที่เช่ามาตามไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วแอบเก็บภาพคนทั้งคู่เอาไว้แทบจะทุกช็อต อร่อยไหมครับร้านนี้ ได้นะคะจัดจ้านดี นี่คณบดีไม่กินผักเหรอคะเขี่ยทิ้งทุกอย่างเลย ใช่ผมไม่กินผักไม่ไหวอ่ะมันคลื่นไส้ทุกที อะไรกันคะโตได้ยังไงไม่ยอมกินผัก ก็ตัวโตกว่าคุณแล้วกันผมยกให้หมดจานเลยถั่วงอกแค่เห็นผมก็ขนลุกแล้ว คณบดีหนุ่มบอกขึ้นแล้วตักผักใส่ในชามเธอให้หญิงสาวร้องโวยวาย พอแล้วค่ะพอพอ การแก้วปัดมือไปโดนแก้วน้ำหกใส่กางเกงเขา อารามตกใจเลยลุกพรวดมาเช็ดให้แต่พลาดสะดุดจะล้มชายหนุ่มจึงตวัดตัวเธอมานั่งบนตัก ปล่อยค่ะ ขอโทษทีผมกลัวคุณล้ม ชายหนุ่มบอกการแก้วจึงรีบลุกมานั่งเก้าอี้ตัวเองการขวัญมองภาพในมือถือตัวเองและเดาะลิ้น แค่นี้ก็จบเกมแล้วพี่แก้ว การขวัญกลับมาแล้วและแอบมาที่บ้านของการแก้วหญิงสาวมองกุญแจในมือที่เคยแอบเอามาจากกระเป๋าก้านแก้วไปปั๊มใหม่มาตั้งหลายวันแล้ว หญิงสาวสอดรูปสามสี่ใบที่ล้วนแล้วแต่มีช็อตเด็ดๆไว้ในไดอารี่เล่มหนึ่งแล้วทำเหมือนมันหล่นอยู่แถวๆกระถางต้นไม้ เธอเปิดประตูเข้าไปในบ้านไปที่ห้องนอนของก้านแก้วแล้วทำอะไรหลายอย่างในห้องนั้นก่อนกลับออกไปอยู่ที่บ้านของพ่อตามเดิม ดินแดนกลับมาจากที่ทำงานเขาเปิดประตูรั้วขับรถไปจอดโรงจอดรถแต่ตอนที่เดินมาเขาเห็นไดอารี่เล่มหนึ่งตกอยู่ พอหยิบขึ้นมาจึงเห็นว่ามันมีรูปสอดอยู่ในนั้น ชายหนุ่มหยิบรูปออกมาหัวใจเขากระตุกวูบเมื่อเห็นรูปก้านแก้วนั่งตักผู้ชายคนอื่น นอกจากนี้ยังมีรูปที่ทั้งคู่ขึ้นรถไปด้วยกันอีกหลายรูปและมีสลักลายมือด้านหลัง รักแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้คุณคือโลกใบที่สองของฉัน เรื่องบ้าอะไรกัน ดินแดนพลิกเข้าไปอ่านด้านในอย่างร้อนรนลายมือของก้านแก้วไม่ผิดแน่เขาจำได้ ผู้ชายคนนี้คือโลกใบที่สองของฉัน น่าเสียดายที่เรารู้จักกันช้าเกินไปฉันมีคนรักแล้วและกำลังจะแต่งงานใช่ ฉันกำลังรักผู้ชายสองคนในเวลาเดียวกัน ไม่มีใครผิดนอกจากฉันคนเดียวทั้งพี่แดนและเขาไม่มีใครรู้ว่าฉันแอบมีคนอื่นแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ทุกอย่างเปิดเผยฉันจะต้องเลือกใคร ชายหนุ่มกลืนน้ำลายขมปล่าลงคอ มือเขาสั่นเมื่อเปิดอ่านหน้าถัดไป การมาที่นี่ของก้านขวัญมันทำให้ฉันเริ่มกลัวฉันกลัวว่าโลกใบที่หนึ่งของฉันจะเปลี่ยนไป ถึงฉันจะรักใครอีกคนแต่ฉันก็ไม่ปล่อยพี่แดนไปให้ใคร ดินแดนอ่านไปอีกหลายหน้าจนทนอ่านไม่ไหวเขาหลับตาลงกำมือแน่น แล้วฉีกทิ้งกระดาษทุกหน้าที่เขียนด้วยลายมือของภรรยาจนขาดกระจุยแล้วขับรถออกไปจากบ้านเร็วเหมือนพายุ หมีรู้ไหมว่าแก้วไปประชุมที่ไหน ชายหนุ่มถามขึ้นเมื่อดึงโทรศัพท์มากดโทรหารัศมีแข ที่ระยองค่ะแก้วไม่ได้บอกไว้ล่ะคะ บอกแต่ไม่ได้บอกว่าที่ไหนพี่แค่เป็นห่วงนะอยากรู้ว่าเขาพักที่ไหนอะไรยังไง พอดีพี่โทรหาเขาไม่ติด ชายหนุ่มบอกด้วยเสียงปกติเมื่อสะกดความโกรธเอาไว้ภายใน ได้ค่ะเดี๋ยวหมีเช็คให้แล้วส่งข้อความบอก รัศมีแขวางสายไปแล้วส่งข้อความบอกดินแดนแต่ด้วยความสงสัยจึงโทรหาก้านแก้วพออีกฝ่ายรับสายก็บอก ก็โทรติดนี่ มีอะไรหรอถามแปลกๆก็สามีแกน่ะสิโทรหาฉันมาถามว่าแกพักแถวไหนเขาโทรหาแกไม่ติด ฉันก็เปิดโทรศัพท์เอาไว้ตลอดนะเดี๋ยวฉันโทรหาเขาก่อน ก้านแก้ววางสายแล้วโทรศัพท์หาสามีแต่เขาไม่ยอมรับ เธอเองก็ต้องรีบเคลียร์งานที่จะเข้าประชุมพรุ่งนี้จึงไม่ได้ติดต่อกลับไปอีก รุ่งเช้าก้านแก้วแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยและลงไปรอรถตู้พร้อมกับอาจารย์คนอื่นๆ เธอรู้สึกได้ว่ามีสายตาแปลกๆจากเพื่อนร่วมงานที่มองแล้วกระซิบกระซาบกัน แต่เธอก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกี่ยวกับตัวเอง คณบดีสรันเดินมาพร้อมกระเป๋าเอกสารและบอกทุกคน เดี๋ยวผมไปรถตู้ด้วย ได้สิคะคณบดีไปนั่งด้านหลังกับน้องแก้วเลยนะ เพื่อนร่วมห้องของก้านแก้วบอกขึ้นแล้วดุนหลังหญิงสาวให้เข้าไปก่อนแต่มีใครคนหนึ่งเรียกไว้แล้วเดินดุ่มมาหา แก้ว พี่แดนหญิงสาวตกใจไม่คิดว่าอยู่ๆสามีจะมาที่นี่ได้ มานี่ อะไรกันคะแก้วจะไปประชุม หญิงสาวขมวดคิ้วดึงมือเขาออกจากมือตัวเองท่าทางเขาดูกราดเกรี้ยวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เรามีเรื่องต้องคุยกันมากับพี่ แก้วเจ็บนะพี่แดนนี่มันอะไรกัน หญิงสาวนิ้วหน้าเพราะเจ็บที่ข้อมือเขาบีบมือเธอแรงจนเป็นรอยสรันทนไม่ไหวตรงเข้ามาเคลียร์ มีอะไรให้ผมช่วยไหมอาจารย์แก้ว ไม่มีอะไรค่ะเดี๋ยวแก้วตามไปทีหลังนะคะ หญิงสาวบอกแต่ดินแดนมองจ้องหน้าสรันตาแทบถลน เขาปล่อยมือก้านแก้วแล้วซัดหมัดหนักๆมาหาท่ามกลางเสียงหวีดร้องของอาจารย์ผู้หญิง ตายแล้วตายแล้วลุงไหวไปห้ามสิ อย่าครับคุณใจเย็นๆก่อนครับ พี่แดนปล่อยเดี๋ยวนี้นะปล่อยคณบดีนะ หญิงสาวตวาดอย่างกลาดเกลี้ยว เธอไม่รู้จะทำอย่างไรถึงจะหยุดสามีได้จึงใช้กระเป๋าสะพายและแฟ้มงานฟาดไปบนหลังเขา พี่แดนปล่อย นี่แก้วเข้าข้างมันเหรอฮะ ชายหนุ่มพระจากสรันแล้วหันมามองก้านแก้วอารมณ์หึงหวงแล่นพล่านเขาคบกับเธอมานานไม่เคยมีเรื่องแบบนี้มาให้รู้เห็นพอมาเจอครั้งแรกมันทำให้เขาสติแตก พี่มันบ้าไปเมาอะไรที่ไหนมาทำไมเป็นแบบนี้ ก้านแก้วตรงเข้าประคองสรันแล้วถามด้วยความเป็นห่วง คณบดีเป็นยังไงบ้างคะแก้วขอโทษนะ เป็นถึงคณบดีนี่เองเธอถึงได้ ชายหนุ่มเข็นเขี้ยวยิ่งทำให้ก้านแก้วโกรธจัด วันนี้แก้วไม่มีเวลาคุยแก้วต้องไปประชุมกลับมาเรามีเรื่องต้องคุยกัน ไม่ไม่ต้องไปไหนจนกว่าจะคุยกันรู้เรื่องถ้ามันยุ่งยากนะก็ลาออก พี่แดนนี่พี่เป็นบ้าอะไรเนี่ยเป็นบ้าอะไร หญิงสาวตวาดด้วยความโมโหสรันเช็ดเลือดออกจากมุมปากแล้วบอกขึ้น วันนี้คุณไม่ต้องเข้าประชุมหรอกพวกเราไปเถอะสรันบอกทุกคนแล้วขึ้นรถตู้ไปอย่างอารมณ์เสีย คนอื่นๆหันมาซุบซิบกันทำให้ก้านแก้วยิ่งอยากร้องไห้ เธอสะบัดมือจากมือของดินแดนแล้วตบไปบนหน้าเขาแรงๆแก้วตบพี่เพราะมันเหรอ พี่เป็นบ้าอะไรอยู่ๆก็มาอาละวาดไปชกเขาทำไม ยังต้องให้พี่ถามอีกเหรอว่าชกทำไมแก้วกับมันไปถึงไหนต่อไหนกันแล้ว พี่แดนมันจะมากไปแล้วนะ เอาการประชุมมาอ้างบ่อยๆไปทำงานวันหยุดแล้วก็อยากซื้อรถขับเองคงเป็นเพราะแบบนี้สินะ นี่พี่ไปรู้อะไรมา ตกใจมากสิ ที่พี่รู้จักโลกใบที่สองของแก้ว โลกใบที่สองอะไรพี่พูดไม่รู้เรื่องแล้วนะไปส่งแก้วด้วยแก้วจะไปประชุมอย่าทำให้แก้วเสียงาน หญิงสาวเสียงแข็งขึ้นอยากเคลียร์กับเขาแต่เธอจะทำให้งานเสียเพราะเรื่องส่วนตัวไม่ได้ ดินแดนกระชากแขนเธอแล้วลากขึ้นรถไม่ฟังเสียงโอดครวญของเธอ เจ็บนะพี่แดน ชายหนุ่มไม่พูดอะไรนอกจากผลักเธอเข้าไปในรถแต่แทนที่จะไปมหาวิทยาลัยที่เธอบอกเขากลับพาเธอเลี้ยวเข้าม่านรูด พี่แดนอะไรของพี่อีกครึ่งชั่วโมงแก้วมีประชุม ไม่ต้องไปเพราะยังไงพี่ก็จะให้แก้วลาออกอยู่แล้วใครจะบ้าให้เมียไปทำงานที่เดียวกับชู้ทั้งวัน ชู้เลยเหรอ หญิงสาวขึ้นเสียง แค่มีข่าวซุบซิบมาเข้าหูรัศมีแขเรื่องเธอกับคณบดีตั้งแต่ก่อนเธอแต่งงาน เธอก็หงุดหงิดมากพอแล้วดีที่หลังเธอแต่งงานข่าวลือพวกนั้นก็หายไปแต่เขากำลังทำให้มันเลวร้ายหนักยิ่งกว่าเดิมซะอีกไม่รู้ว่าเมื่อเช้านี้จะมีใครถ่ายคลิปเอาไว้แล้วบ้าง หรือจะบอกว่ามันไม่จริง แก้วไม่รู้หรอกนะว่าพี่ไปได้ยินใครพูดมาแต่พี่เป็นสามีแก้วนะพี่ไม่เชื่อใจแก้วแล้วจะให้แก้วหวังพึ่งอะไรได้อีก การแก้วน้ำตาร่วงมองเขาด้วยสายตาผิดหวังรุนแรง ชายหนุ่มหลับตาก็ไอ้น้ำตาจากตาคู่นี้นั่นแหละ ที่ทำให้เขาใจอ่อนในทุกเรื่องและมองข้ามอะไรไปหลายๆอย่างและไม่เคยคิดว่าเธอจะมีคนอื่นนอกจากเขา ใช่ พี่เป็นสามีแก้ว สามีของแก้ว ชายหนุ่มลืมตามาแล้วลงจากรถเปิดประตูลากตัวเธอเข้ามาในห้อง ก้านแก้วหวีดร้องแต่เขาตะปบปากเธอไว้แล้วตวาด บทรักของเรามันขาดตกบกพร่องตรงไหนเหรอแก้ว ทำไมแก้วต้องไปยุ่งกับผู้ชายคนอื่นบอกพี่สิบอกพี่ หยาบคายมากเกินไปแล้วนะพี่แดน ใช่สิ ใครจะเอาใจแก้วได้เก่งเท่ามัน ชายหนุ่มบีบไหล่เธอแรงขึ้นตามแรงโทสะแล้วผลักตัวเธอให้นอนลงไปบนเตียง ก้านแก้วตกใจเสียงสั่น พี่แดนพี่จะทำอะไร ก็อยากให้แก้วได้ลองอะไรที่มันตื่นเต้นเผื่อว่ารสชาติชีวิตคู่ของเรามันจะดีขึ้น อยากได้แบบไหนก็พูดมาสิเอาแบบซาดิสพี่ก็ได้นะ ถ้าแค่แก้วบอก พี่แดนปล่อย ไม่ปล่อย ชายหนุ่มถอดเสื้อโยนออกไปไกลแล้วตามร่างลงมาหา ก้านแก้วดิ้นหนีจูบรุนแรงหนักหน่วงที่เขากระแทกกระทันลงมา ไม่มีคำว่าอ่อนโยนจากเขาเลยแม้แต่นิดเดียว พี่แดนปล่อยแก้วนะพี่ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับแก้ว แล้วใครที่มีสิทธิ์ใคร พี่แดนปล่อย หญิงสาวน้ำตาร่วงตั้งแต่รู้จักเขามาดินแดนคือผู้ชายอ่อนโยนเป็นสุภาพบุรุษ ไม่ได้เป็นเหมือนซาตานร้ายเหมือนวันนี้ ชายหนุ่มไม่ฟังเสียงทุกสัมผัสจากเขามีแต่ความรุนแรงเพราะความโกรธ ริมฝีปากเธอโดนบดแรงๆจนช้ำแรงกระแทกของฟันเกือบเรียกเลือดบนริมฝีปากเธอตามเนื้อตัวเธอมีรอยจ้ำหลายจุดราวกับต้องการฝากรอยนี้ไปให้คนอื่นดู หญิงสาวหยุดการดิ้นรนตัวว่าเจ็บแล้วแต่หัวใจเธอบอบช้ำซะยิ่งกว่า ร่างกายจึงแทบไม่รู้สึกอะไรกับแรงกระแทกของกายเขาที่ลงมาบนความเป็นเธอ ไม่มีเสียงครางบอกรักมีแต่เสียงสะอื้นที่ไม่ได้ทำให้เขาใจอ่อน หลังลงโทษในสิ่งที่ก้านแก้วยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุดินแดนก็หายเข้าห้องน้ำไป หญิงสาวหยัดกายบอบช้ำออกมาจากเตียงและหาเสื้อผ้ามาสวมมือไม้สั่น เธอมองผิวกายตัวเองบนกระจก รอยจ้ำเขียวๆทำให้เธอเบื่อหน้าหนีรีบสวมเสื้อผ้าแล้วออกไปจากห้องนั้นทำให้ดินแดนที่ออกมาจากห้องน้ำไม่เห็นเธอก็หงุดหงิด แก้ว ดินแดนมองหาก้านแก้วแต่เจอแค่ห้องว่างเปล่าเขาวิ่งออกไปจากห้องทันได้เห็นหญิงสาวหนีขึ้นแท็กซี่ไป ชายหนุ่มหงุดหงิดเตะไปบนเสาต้นหนึ่งแต่มันเจ็บที่ขาของเขาเองเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจ โถ่เว้ย ก้านแก้วกลับมายังห้องพักหญิงสาวเก็บข้าวของเพราะคงไม่มีหน้าไปประชุมอะไรกับใครเขาอีกและคงไม่กล้าเยี่ยมหน้าไปถึงมหาวิทยาลัย หญิงสาวลากกระเป๋าออกมาจากห้องได้ยินเสียงคนวิ่งมาจากบันไดหนีไฟขึ้นมา เธอตกใจเพราะกลัวว่าจะเป็นดินแดนเธอรัวกดลิฟต์แต่เสียงกระหืดกระหอบดังขึ้น อาจารย์แก้ว คณบดี พักเบรกครึ่งชั่วโมงผมก็เลยรีบมาเป็นยังไงบ้างผมเป็นห่วง ไม่เป็นไรค่ะแต่แก้วคงเข้าประชุมไม่ได้แก้วอยากขอกลับก่อนขอโทษด้วยนะคะ ก้านแก้วเสียงสั่นน้ำตาหยดยังไม่อาจคุมตัวเองได้ชายหนุ่มมองไปบนตัวเธอเห็นมีรอยช้ำที่เนินอกและคอ นี่มัน ขอโทษนะคะ หญิงสาวหันหลังให้ยื่นปลายนิ้วไปแตะปุ่มลิฟต์แต่เขาดึงมือเธอไว้ อย่ากลับคนเดียวเลยเดี๋ยวกลับกับผมผมเข้าประชุมช่วงบ่ายเสร็จจะพากลับ ไม่ดีกว่าค่ะแฟนแก้วเขาเข้าใจผิดไปกับคณบดีจะยิ่งแย่ใหญ่ หญิงสาวตัดสินใจบอกไปตามตรงว่าจะไม่ร้องแล้วแต่น้ำตาก็ยิ่งไหลจนสรันต้องดึงผ้าเช็ดหน้ามาช่วยเช็ดให้ แต่ผมปล่อยคุณกลับคนเดียวไม่ได้หรอกนะกลับถึงบ้านคุณจะเรียกตัวเขามาเคลียร์กับผมก็ได้ผมพร้อมอยู่แล้วผมจะอธิบายให้เขาฟังเองว่าคุณกับผมไม่เคยเป็นอะไรกัน ขอบคุณนะคะแต่มันเป็นเรื่องระหว่างแก้วกับเขาคณบดีไม่ต้องลำบากหรอกค่ะแก้วจัดการได้ขอตัวนะคะ หญิงสาวลากกระเป๋าเข้าไปในลิฟต์สรันมองตามหลังไปด้วยความเป็นห่วง ดินแดนกระหน่ำโทรหาก้านแก้วเป็นสิบสิบสายแต่หญิงสาวไม่ยอมรับ เขาทั้งหงุดหงิดทั้งหวั่นใจกลัวว่าความรุนแรงที่เขาทำกับเธอวันนี้จะทำให้เธอหันกลับไปเลือกผู้ชายคนนั้นแค่คิดเขาก็ทนไม่ไหว รับสายสิแก้วตกลงจะเอาอย่างนี้เลยใช่ไหม ชายหนุ่มหงุดหงิดตามไปที่โรงแรมที่หญิงสาวพักอยู่แต่เขาไปที่ห้องเธอไม่ได้จึงทำได้แต่รอพวกคณะอาจารย์กลับมาจากการประชุมแต่ก็ยังส่งข้อความหาเธอเรื่อยๆแก้วคุยกันก่อนพี่ขอโทษ แก้วพี่ไม่ได้ตั้งใจพี่แค่โกรธเราต้องคุยกันนะพี่รอที่ล็อบบี้ ดินแดนถอนหายใจทำอะไรไม่ได้นอกจากอดทนรอจนกระทั่งพนักงานแจ้งคณะอาจารย์ที่มาว่ามีคนรออยู่ที่ล็อบบี้คณบดีสรันจึงเดินมาหาเพราะแน่ใจว่าต้องเป็นสามีของก้านแก้ว อาจารย์แก้วไม่อยู่หรอกเธอกลับไปแล้ว กลับแล้วเหรอ คุณคิดว่าที่คุณมาด่าเธอว่าเป็นชู้กับผมต่อหน้าคนในที่ทำงานแถมยังมีคนถ่ายคลิปไว้ด้วยคิดว่าเธอจะกล้าสู้หน้าใครต่อใครไหม แล้วทีพวกคุณตอนทำเคยอายบ้างหรือเปล่า ผมกับคุณแก้วไม่เคยทำอะไรทุเรศทุเรศอย่างนั้น ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณไปเอาข้อมูลบ้าๆพวกนั้นมาจากไหนแต่ผมไม่เคยมีอะไรกับเธอ จะบอกว่าคุณไม่ได้คิดอะไรกับเมียผมเลยงั้นสิ ไม่เพราะว่าผมรักคุณแก้วรักมานานแล้วด้วย นั่นไงคุณยังปฏิเสธอีกเหรอ ฟังให้จบก่อนสิคุณผมรักคุณแก้วแต่คุณแก้วเธอไม่เคยรักผม เธอรักคุณมากนะขณะคุณทำร้ายเธอขนาดนี้เธอยังไม่ยอมให้ผมไปส่งเพราะเธอไม่อยากให้คุณเข้าใจผิดเธอมากไปกว่านี้ ดินแดนขบฟันตัวเองแน่นตอนนี้เขาสับสนไปหมด ข้อความบรรยายไม่รู้กี่แผ่นที่พูดถึงความรักมากล้นระหว่างก้านแก้วกับผู้ชายคนนี้มันคืออะไร ผมเจอสมุดบันทึกของแก้ว ที่บอกว่าเขารักคุณแล้วก็รักผมคุณกับผมคือโลกทั้งสองใบของเธอ เป็นไปไม่ได้สรันส่ายหน้า ไม่มีทางที่เธอจะรู้สึกอะไรกับผม ถ้าเธอรู้สึกอย่างที่พูด ผมคงไม่ปล่อยเธอไว้เฉยๆหรอก ผมต้องคุยกับแก้วให้รู้เรื่อง ชายหนุ่มพรุนพลันออกไป หัวใจเขาเต้นแรง ถ้าผู้ชายคนนั้นพูดความจริง แล้วสมุดบันทึกนั่น แล้วไหนจะรูปถ่ายระหว่างผู้ชายคนนั้นกับก้านแก้วอีก มันมาได้ยังไง น่าเสียดายที่เขาโมโหจนฉีกมันขาดกระจุยหมดแล้ว ดินแดนขึ้นมาบนรถ เสียงข้อความจากเบอร์ปริศนาดังขึ้น
ว้ายที่อาจารย์แก้วไม่ไปกับพวกเรา อ้างว่างานยุ่งงานยุ่งมันอย่างนี้เอง นั่นสิ ไปกินข้าวหรือไปกินข้าวต้มรอบดึกกันก็ไม่รู้ ไปกันแค่สองคน น่าเกลียดนะเธอ มาประชุมกันหลายคนขนาดนี้ยังกล้า นี่ถ้าอยู่กันสองคนจะขนาดไหน ผู้หญิงโสดๆมีเยอะแยะ ทำไมไม่เอา เสียดายที่สุดเลยค่ะพี่เล อาจารย์แก้วมีอะไรดีนะ ขนาดมีผัว เอ้ย มีสามีแล้วนะยังเสน่ห์แรง อย่าไปเอาอย่างเลยน้องหวาน แบบนี้นรกกินหัว ทำอะไรก็ไม่เจริญหรอก ใครว่าพี่เล เจริญขึ้นเจริญขึ้น ตำแหน่งเอ่ย เงินเดือนเอ่ย งานวิจัยเอ่ย โอ๊ย ปีทองของเขาเลยล่ะ บ้าเอ้ย ชายหนุ่มทุบไปบนพวงมาลัยรถ แตรดังลั่นลานจอดรถ แต่เขายังกระหน่ำทุบแทนการระบายอารมณ์อย่างหงุดหงิด เขาเห็นกันทั้งมหาวิทยาลัย จนคนนินทาไปทั่วยังจะกล้าปฏิเสธอีก วรวิทย์พยายามโทรถึงดินแดนอยู่หลายสาย แต่ก็ไม่มีคนรับ สุดท้ายโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้ อะไรของมันวะ ขาดงานไปเฉยๆมาสองวันแล้วโทรก็ไม่ติด ใครเหรอคะพี่วิทย์ การขวัญเลิกคิ้วทั้งที่รู้ดีว่าเขาหมายถึงใคร ก็ไอ้แดนน่ะสิ มันหายหน้าหายตาไปไม่ยอมมาทำงาน ติดต่อก็ไม่ได้ นี่ดีนะที่งานคืบหน้าไปมากแล้ว แล้วไอ้เมฆมันดูแทนได้ พี่แก้วไปประชุมที่ระยอง เขาคงตามไปด้วยกันมั้งคะ อะไรจะรักเมียหลงเมียขนาดนั้น ขาดกันไม่ได้เลยหรือไง แหม คนเขารักกันนี่คะ เขาก็อยากอยู่ด้วยกันเป็นธรรมดา เอาเป็นว่าถ้าพี่ห่วง เดี๋ยวขวัญแวะไปดูที่บ้านเขาให้ หญิงสาวอาสา และเมื่อเธอมาที่บ้านของการแก้ว บ้านก็ปิดเอาไว้ หน้าบ้านมีเศษไดอารี่ที่โดนฉีกเป็นจุนอยู่ หญิงสาวเปิดประตูรั้วเข้าบ้านไป และเก็บทุกอย่างออกไปทิ้ง ขอโทษด้วยนะคะพี่แก้ว ขวัญรักพี่แดน ขวัญไม่เคยมีครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนที่พี่มี ขวัญขอพี่แดนนะคะ แล้วขวัญจะหาผู้ชายดีๆคนอื่นมาชดเชย การขวัญยืดตัวตรงแล้วเดินออกไปจากบ้านของพี่สาว อดคิดถึงความสัมพันธ์วัยเด็กระหว่างเธอกับก้านแก้วไม่ได้ แรกๆเธอก็แค่อยากเอาชนะ อยากพิสูจน์ให้พี่สาวเธอเห็นว่าผู้ชายไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่เมื่อได้รู้จักกับดินแดน เธอก็ตกหลุมรักเขาโดยไม่รู้ตัว เธออยากเป็นก้านแก้ว อยากเป็นผู้หญิงที่เขาจริงใจด้วย ทุกครั้งที่เห็นพี่สาวกับพี่เขยอยู่ด้วยกัน แสดงความรักต่อกันหวานชื่น เธอก็เห็นภาพตัวเองแทนที่ก้านแก้วอยู่ตลอดเวลา เธอพยายามห้ามตัวเองแล้วแต่มันทำไม่ได้ อย่างไรพี่สาวเธอก็ยังเหลือผู้ชายคนนั้น ท่าทางเขารักพี่สาวเธอดี น่าจะดูแลก้านแก้วได้ ดินแดนนั่งดื่มคนเดียวเงียบๆในคลับแห่งหนึ่ง เขาสั่งเหล้ามาหลายแก้ว มีสาวๆสวยๆมาคอยเอาอกเอาใจ แต่ดูเหมือนความสนใจของเขาจะพุ่งตรงมาที่แก้วเหล้ามากกว่า ดื่มอีกนะคะพี่ เอาอะไรอีกไหม สั่งๆมาเถอะผมจ่ายได้ ชายหนุ่มบอกแล้วตวัดแก้วเหล้าจากสาวนางหนึ่งมาดื่มรวดเดียวหมด ดื่มเก่งจังเลยนะคะ แบบนี้ต้องให้รางวัลนะ เอาอะไรดีคะ หอมแก้ม จูบ หรือมากกว่าจูบ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ หญิงสาวขยับมาใกล้ ยื่นปากทำท่าจะจูบ แต่ก้านขวัญก้าวฉับๆ มาตวัดข้อมืออีกฝ่ายไว้ อย่ามายุ่งกับผู้ชายของฉัน ขวัญอย่าเพิ่งมาวุ่นวายกับพี่ตอนนี้ ไม่วุ่นวายไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าพี่แก้วมาเห็นพี่ในสภาพนี้จะว่ายังไง หญิงสาวตวัดตามองสาวๆสามคนตรงหน้าแล้วสั่งเสียงเย็น ออกไป แต่ว่า ฉันจ่ายเอง พอไหม ก้านขวัญวางเงินลงปึกหนึ่ง สาวๆจึงสลายตัว ตัวเองก็มานั่งดื่มกับเขาแทน ขวัญบริการเองนะคะ อย่างน้อยเป็นขวัญที่นั่งอยู่ตรงนี้มันก็ดีกว่าคนอื่น ตามใจเหอะ ดินแดนตัดบท เขาไม่อยากจะสนใจอะไรทั้งนั้น ดื่มให้เต็มที่เลยค่ะ อยากระบายอะไรก็ออกมาเถอะ ก้านขวัญมองดินแดน รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏขึ้นบนใบหน้า หญิงสาวขยับมาชิด เอียงศีรษะซบลงกับท่อนแขนเขา เอื้อมหน้ามากระซิบข้างหู ขวัญรักพี่นะคะ ขวัญว่าอะไรนะ ดินแดนฟังไม่ถนัด และเริ่มเมาจนหูอื้อตาลาย จึงเริ่มมองเห็นหน้าก้านขวัญเปลี่ยนเป็นก้านแก้วอยู่หลายที ไม่มีอะไรหรอกค่ะ มาดื่ม หญิงสาวคล้องแขนเขาเข้ากับแขนตัวเองและดื่มด้วยกัน เสียงหัวเราะใสๆของก้านขวัญทำให้เกิดรอยยิ้มบางๆของเขาขึ้น